สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการคนบ้าของเล่นอีกเช่นเคย นะครับ วันนี้ก็จะเป็นการรีวิวแบบ ค่อนข้างเร่งรีบนะครับ แล้วก็ เอ่อ คือ background เนี่ยผมไม่ค่อยรู้จักเพราะว่าไม่ได้ดู นะครับ มันเป็น เป็นหนัง นะครับของจักรวาลมาเวลเรื่องหนึ่งแต่ผมไม่ได้ดู ซึ่งเพราะว่ามัน ตอนแรกตอนแรกมันแบบดูไม่ค่อยน่าสนใจนะนะครับ แต่ว่าคือไปไปมาก็ก็ คือพอโมเดลมันออกมาก็เลยอยากรู้ว่าเอ้ย มันมันเป็นมายังไงอะไรเงี้ยก็เลยไปตามดูทีหลัง นะครับ แต่ก็ยัง <laughs> ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับ แต่ถามว่าพอจะรู้ไหมก็พอจะรู้บ้างนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยก็เป็นซูเปอร์ฮีโร่ในจักรวาลมาเวลตัวหนึ่งในเรื่องของ เอ่อ Eternal นะครับ คือ Eternal เนี่ยก็เป็นเผ่าพันธุ์ที่มาจาก เอ่อดาวดวงอื่นนะครับ เดี๋ยว ประวัติเนี่ย เดี๋ยวผมอาจจะ อาจจะโพสต์ ลิงก์เป็นช่องอื่นเกี่ยวกับประวัติ แบบรายละเอียดลึกๆมาให้ทีหลัง นะครับ เดี๋ยวเรามาดู มาดูตัวโมเดลกันก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้มีชื่อว่าทีน่า นะครับ รู้สึก Hot Toys จะทำออกมาสองตัว จะมีตัวผู้ชายอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็น เป็น ไม่ใช่ คือไม่ใช่ฝรั่งแสดงเป็นคนเอเชียผู้ชาย แต่ผมไม่รู้ชื่อ นะครับ ตัวนี้ก็คือจะเป็นทีน่านะฮะ เอ่อ นักแสดงชื่อแล้วว่าว่าอะไรวะ แองเจลิน่าโจลี่ <laughs> เกือบจำชื่อไม่ได้นะครับ ก็คือลักษณะตัว figure ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ คือตัวนี้เนี่ยปัญหาคือมือมันจะชอบหลุดบ่อยนะครับ ก็ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน นะครับ โอเค คือทำหน้าออกมาก็ก็สวยพอสมควรนะครับ ผมก็สวย นะครับ แต่ว่าผมผมว่าถ้าถ้าทำผมออกมาเป็น เป็นลักษณะแบบ เอ่อเส้นผมจริงๆอ่ะผมว่าน่าจะ work กว่านะ ไม่รู้ที นะครับ ส่วนเสื้อผ้าก็เป็นเป็นหนังบางส่วนนะครับ แล้วก็ไอ้พวกนี้ก็เป็นพลาสติก พลาสติกปนหนัง นะครับ อันนี้ก็เป็นพลาสติก นะฮะ ส่วนตรงเกาะข้างหน้าก็เป็น เป็นพลาสติก ปนหนังนะครับ แล้วก็จะมีส่วนผ้าตรงนี้ นะครับ ผ้าตรงนี้ข้างหลัง ตรงขานี้เป็นหนังหมดเลยนะครับ แล้วปัญหาของหนังก็คือว่าเวลาเราขยับแขนอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็จะมีรอยย่นอย่างเงี้ย อันนี้ผมแค่ขยับขยับแขนนิดเดียวนะ มันก็จะมีรอยย่นแล้วนะครับ เนี่ย เนี่ยขยับแขนอย่างเงี้ยนะครับ คือขยับอะขยับได้แต่อย่าอย่าแบบค้างไว้นาน มันก็จะเป็นรอยย่นนิดนึงนะครับ ตัวนี้มีอาวุธมาค่อนข้างเยอะ ซึ่งไม่ใช่อาวุธธรรมดานะครับ ไม่ใช่ดาบ ไม่ใช่ <coughs> ไม่ใช่สิ่งของที่จับต้องได้ คือ คือพวกนี้เขาจะมีพลังพิเศษแบบ เอ่อ อย่าง อย่างทีน่าอย่างเงี้ย ก็ ก็จะใช้พลังคอสมิกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกล่องก่อนแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นกล่องนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะขายแล้วนะฮะ ก็มือหนึ่งตอนนี้ทีน่าจะอยู่ประมาณ แปดเก้าพัน ได้ แต่ถ้า ถ้าคุณจะขายแบบรีบๆอ่ะ ก็อาจจะมีคนรับซื้อประมาณ หกเจ็ดพัน ประมาณนี้ ราคา ราคามันตกอยู่แล้วนะครับก่อนหน้านี้ผมเก็บ Moon Knight แต่ไม่ได้รีวิวนะครับ แล้วก็ผมก็ยังสงสัยอยู่ว่า Moon Knight นี่เป็นพวก Eternal หรือเปล่า ยังสงสัยอยู่นะฮะ แต่ว่า Moon Knight จะเป็นฮีโร่ลักษณะแบบเทพเจ้าอียิปต์อะนะครับ จะในจักรวาลมาเวลเหมือนกันนะครับ ก็โอเค เอ่อ มีอาวุธ อย่างแรกเลยก็จะเป็นหอกนะครับ หอกอย่างนี้นะครับไอ้พวกแหลมๆนี่อย่าไปโดนมันนะ แหลมนะครับ เนี่ย คือมันไม่ใช่อาวุธที่จับต้องได้ก็คือเหมือนกับเขาดึงพลังคอสมิกออกมาเพื่อ เพื่อทำเป็นอาวุธ อันนี้ก็จะเป็นโล่นะครับ ลักษณะคล้ายๆโล่พวกกรีกสมัยโบราณนะ รูปทรงอะนะครับ เออ เราก็จะมี มีเป็นดาบนะครับอันนี้ก็จะเป็นมีด แล้วก็ขวานนะครับ คืออาวุธเนี่ยผมว่าทำออกมาได้ดีนะ นะฮะ อ่า เราก็จะมี เราก็จะมี อันนี้ก็ลักษณะคล้ายๆดาบนะ นะครับ คือเป็น เป็น เป็นอาวุธที่ลักษณะของมีคมอ่ะ แต่ไม่รู้ผมจะเรียกอะไรดีนะครับ แล้วก็จะมีฐาน นะครับ ฐานก็เป็นลักษณะอย่างนี้ก็จะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเสานะครับ ซึ่งผมผมไม่เห็นด้วยกับเสาแบบนี้ ถ้าเป็นเสา รองก้นน่ะ โอเค แต่เสาอย่างเงี้ย คือแบบมันเป็นเสาแบบ เหมือนเสาของ Hot Toys สมัยก่อนน่ะ ซึ่ง มันเป็นเสาหนีบอ่ะ เออ เป็นเสาหนีบสมัยก่อนนะ นะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าเวลาผมเวลาหนีบเข้าไปอ่ะ มัน ตัว figure มันยืนไม่ตรง คือจะไม่หนีบก็ไม่ได้ เพราะว่าทีน่าเนี่ย ตัว figure ทีน่าเนี่ยยืนยืนไม่ค่อย ไม่ค่อยทรงตัวไม่ค่อยจะได้เลยต้องต้องหนีบ พอหนีบปุ๊บเนี่ย คือรู้สึกว่ามันยืนไม่ตรง <laughs> นะครับ ยืนไม่สวยงาม แต่ยังไงก็ต้องหนีบ กลัวมันล้ม นะครับ แล้วไอ้ตัวหนีบอันนี้นะ ข้อเสียก็คือว่า หนีบเข้าไปตรงเอวอะ อย่างพวกตัวที่เป็นหนังใช่ไหม มันก็จะเป็นรอยอย่างเงี้ย ถ้าหนีบนานๆนะนะครับ โอเค นี่ฐานนะครับ เอ่อ โอเค ก็เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็จะ หลักๆก็จะเก็บที่เป็น ตัวซูเปอร์ฮีโร่ ที่กำลังจะมาในปีหน้า เหมือนเขาจะทำหนังออกมานะ นะฮะ เป็นชื่อทีมว่าทีม ทีม Thunderbolt นะครับ มาแทนพวกกลุ่ม Avenger ที่ตายไปแล้วอะนะครับ คือหลัก คือจริงๆแล้วกลุ่ม Avenger ก็ ก็ตายกันไปหมดแล้วแหละนะครับ คือมันจะเป็นฮีโร่แบบแนวแนวสาย dark นะ แนวแนวแบบว่า คงเป็นผู้ร้ายมาก่อน แล้วก็แบบเปลี่ยนมาเป็นเป็นซูเปอร์ฮีโร่ด้านดีอะนะครับ นะฮะ หลักๆก็จะมีตัว เอ่อ บักกี้นะครับ ยู เอส Agent นะครับ ยู เอส Agent ก็คือ จอห์น วอลเกอร์ นะฮะ เอ่อ มีอะไรอีกอะ มีเยเลน่า นะครับ เท่าที่ผมจำได้นะ นะฮะ บารอนซีโม อะไรเงี้ยนะครับ ฟอลคอนนี่ไม่รู้จะ จะมีด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมตัวฟอลคอนผมยังเก็บอยู่ คิดว่า ไม่ขายนะฮะ เสียดายเหมือนกัน นะครับ แล้วก็ Taskmaster เออ นะครับ ไม่แน่ ตอนนี้ราคา Taskmaster อยู่ประอยู่ประมาณ หกเจ็ดพัน ประมาณ เจ็ดพัน มือหนึ่งนะ นะครับ ไม่แน่ถ้าหนังออกมาราคาจะขึ้นก็ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นรีบรีบเก็บดีกว่า นะครับ ก็โอเคครับ วันนี้ก็คงจบ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไม่รู้ Falcon ผมเคยรีวิวไปหรือยัง น่าจะเคยไปรีวิวไปแล้วมั้ง แต่นั้นเป็น Falcon ตัวตัวเก่า ที่ ขายไปแล้ว แล้วทีนี้คือก็ซื้อ Falcon กลับมาเก็บใหม่ เป็นตัวใหม่เลยนะครับ โอเค ตัวนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะ แต่ให้อาวุธเยอะนะครับ เสียดายตอนที่ได้ Moon Knight มาแล้วไม่ได้รีวิวนี่แหละ คือตอนนี้โมเดลที่มีก็คือจะเป็น Falcon นะครับ แล้วก็มี ยู เอส Agent แต่ไม่ใช่ของ Hot Toys แล้วก็จะมี Red Guardian Red Guardian เหมือน ตอนแรกเนี่ย Hot Toys เนี่ยมีตัวตัวอย่าง หมายถึง figure Hot Toys ตัวอย่างมาให้มาตั้งโชว์ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะทำหรือเปล่า แต่ผมเก็บเก็บเป็นงานอื่นแล้ว อาจจะไม่ทำก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีจอห์นวิก ตัวเก่า นะครับ ก็เพิ่งได้มา แต่ว่า อันนั้นจะเป็นจอห์นวิกในภาคสาม ภาคสี่เนี่ยเขาจะทำ Hot Toys ออกมาแล้วนะครับ แต่คงอีกนาน นะฮะ แล้วก็จะมีตัว อีกตัวหนึ่งชื่อเคน นะก็ทำ Hot Toys ก็ทำออกมาเหมือนกัน นะครับ แต่คงอีกนานนะ แล้วนี่ไอ้นีโอในเรื่อง Matrix ภาคสี่เนี่ย ก็กำลังจะมานะครับ คือผมคิดว่านีโอตัวใหม่อ่ะมันไม่ค่อยสมราคาเท่าไหร่ ราคารู้สึกจะอยู่ประมาณ หมื่น หรืออาจจะหมื่นนิดๆ แต่ดูไม่สมราคาเพราะว่า ของไม่มีอะไรเลยนะครับ เอาจริงๆของไม่มีอะไรเลยนะ ดูไม่ค่อยสมราคาจริงๆ อย่างน้อยน่าจะมีแถมปืนแถมอะไรมามั่งเหมือนนีโอตัวเก่าอ่ะเอออย่างนั้นน่ะสมราคาโอเค เดี๋ยวนี้หาไม่ได้นะ ตัวนั้นน่ะนีโอตัวเก่าหาไม่หาไม่ค่อยได้แล้วหายากมาก นะฮะ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ ผมว่าถ้าเก็บอะเก็บตัวเก่าดีกว่านะ เก็บตัวเก่าด้วยเก็บตัวใหม่ด้วยก็ได้ แล้วแต่ แล้วแต่คนชอบ หรือว่าจะเก็บตัวใหม่อย่างเดียว แล้วเอาปืนตัวเก่ามาเล่นอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งคีนูรีฟเขาไม่อยู่แล้วเนี่ย ผมว่าเก็บตัวเก่าน่าจะ work นะครับ อย่างอาร์โน สวาร์เซเนเกอร์อย่างเงี้ย ถ้าเกิดวันหนึ่งเขาก็ ถ้าเกิดวันหนึ่งเขาไม่อยู่แล้วก็ ก็น่าเก็บนะ ตัว Terminator แต่ว่าราคาก็เกือบสองหมื่นนะ หมื่นกว่าๆเนี่ยนะครับ ไอตัวที่หายากๆเนี่ย ก็จะเป็น จะเป็น Neo Neo John Wick แล้วก็ Terminator นะครับ ประมาณนี้ แต่ John Wick ก็ยังพอหา หาได้อยู่นะ ภาคสามอ่ะ นั้นแต่นานๆนะ นานๆทีนะครับ ถ้าใครเก็บจอห์นวิกภาคสามไม่ทันก็ไปเก็บภาคสี่ก็ได้นะครับ Neo นี่หาไม่ได้ Terminator ไอ้ Damage Version ก็หาแทบไม่ได้นะฮะ มีแต่เวอร์ชันปกติหาได้อยู่นะครับ โอเค วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมการรีวิวนะครับ แล้วก็รบกวนกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปของผมต่อไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ